คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาสปอย ถ้าใครไม่ชอบการสปอยสามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการสปอยหรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโตเกียว รีเวนเจอร์ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับโตเกียว รีเวนเจอร์ ตอนที่ 218 นะครับผมหรือว่ามังงะนั่นเอง ซึ่งในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ตัวของทาเคมิจิใช่ไหมครับผมไปเที่ยวที่บ้านของดาเคนแล้วก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมองเห็นอนาคตได้นะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมา 2 ครั้งแล้วนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ได้บอกว่าภาพอนาคตมัน flashback ใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ออกมาขอโทษเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาทำตอน 218 นะครับถึงจะมาช้าไปหน่อยแต่ก็มาแน่นอนนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มตอนที่ 218 กันเลยแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยซึ่งเปิดตอนมานะครับก็จะเป็นภาพของทาเคโอมิแล้วก็น่าจะเป็นตัวของเซนจูเนี่ยกำลังนั่งคุยกับใครบางคนอยู่แล้วก็ได้มีข้อความเขียนไว้นะครับว่า7 กรกฎาคมปี 2008 นะครับผมจากนั้นเนี่ยข้อความทางด้านข้างของมังงะเขาได้เขียนว่าทาเคมิจิได้รับเชิญไปงานใหญ่ของแก๊งบามันที่ธนาบาตะนะครับผมซึ่งงานใหญ่นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นงานประชุมของแก๊งบามันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าถูกต้องตั้งแต่นั้นมาบริษัทได้เริ่มใช้พวกอันธพาลและให้พวกเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในธุรกิจของเราณจุดนี้เราไม่ต้องการที่จะถูกทอดทิ้งในการปฏิบัตินี้ให้พวกคุณเนี่ยช่วยเราได้ไหมและหลังจากนั้นนะครับพอชายคนนี้เนี่ยพูดจบนะครับผมมันก็จะเป็นชายตัวอ้วนๆหน่อยนะครับที่กำลังนั่งคุยกับเซนจูหลังจากนั้นนะครับตัวของเซนจูเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าฉันคิดว่าเราเนี่ยไม่มีทางเลือกชายคนนั้นเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมาต่อเลยนะครับว่าขอบคุณมากตอนนี้มีบามันอยู่กับเราบริษัทของเราจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นร้อยเท่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเซนจูเนี่ยก็เลยตะโกนขึ้นมาเลยนะครับว่าอย่างไรก็ตามถ้าสามัญชนเข้าไปพัวพันกับการค้าประเวณีแน่นอนว่าพวกนายเนี่ยจะต้องถูกทำลายและพังลงนั่นไม่ใช่สิ่งที่นายเนี่ยสมควรได้รับหรอกหรอชายคนนั้นเนี่ยพอเห็นเซนจูโกรธก็เลยได้พูดกลับมาว่าขอโทษขอโทษนะครับผมตัวของทาเคโอมิที่ยืนอยู่ห่างๆเนี่ยก็เลยต้องถอนหายใจเลยนะครับคุมขมับเลยว่าจะไปทำแบบนั้นทำไมนะครับหลังจากนั้นตัวของทาเคโอมิก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าเอาละเซนจูเขาเป็นลูกค้าของเรานะตัวของเซนจูเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าฉันเข้าใจดีว่าไม่สามารถคาดหวังให้ธุรกิจเนี่ยบริสุทธิ์และขาวสะอาดได้แต่ความคิดที่จะให้บามันมาเกี่ยวข้องกับข้อเสนอขยะขยะแบบนั้นเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับผมซึ่งตัวของเซนจูก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวก ค้าผู้หญิงค้าประเวณีอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปทางทาเคโอมินะครับตัวของทาเคโอมิเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าความแตกต่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่คือความสามารถในการตัดสินใจโดยที่ไม่เอาอารมณ์ของนายเนี่ยมาเกี่ยวข้องและนั่นคือสิ่งที่ไมกี้ทำนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของไมกี้เนี่ยทำเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับตามที่ตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาได้อธิบายนะครับผมแต่ถ้าเรื่องหาเงินเนี่ยผมมองว่าไมกี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่เป็นคนที่คิดค้นในการหาเงินนะครับเพราะว่ามันมีโคโค่อยู่กับตัวของมันด้วยนะครับซึ่งไอโคโค่เนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าเงินให้กับทุกแก๊งอยู่แล้วนะครับเท่าที่มันเคยผ่านมาเนาะซึ่งงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยดีกว่าภาพเนี่ยก็เลยได้ตัดไปทางทาเคมิจิและก็ตัวของดาเคนเหมือนกับว่าจะเดินลงไปในสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งทาเคมิจิเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าดังนั้นการประชุมของแก๊งบามันจะจัดขึ้นในอาคารที่ดูปกติแบบนี้เหรอแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้หันกลับมามองนะครับก็เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดเขาก็เลยได้นึกในใจว่า มีกล้องด้วยเหรอ และเขาเนี่ยก็เลยได้นึกในใจต่อนะครับว่าและประตูที่แน่นหนาราวกับเป็นฐานทัพลับและสักพักหนึ่งพอเขาเดินมาถึงจุดหมายนะครับเขาก็เลยได้เห็นการต่อสู้ที่ลานประลองนะครับผมถึงกับตกใจเลยว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดาเคนก็เลยได้อธิบายให้ฟังว่า ชั้น B1 เป็นฐานทัพใต้ดินของแก๊งบามันทาเคมิจิก็เลยได้พูดต่อหลังจากที่ตัวของดาเคนอธิบายนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะแล้วการประชุมวันนี้ล่ะเป็นไงบ้างดาเคนเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่ามีการแข่งขันที่นี่ทุกคืนคนรวยเนี่ยจะดูแมตช์เหล่านี้ผ่านจอมอนิเตอร์แล้ววางเดิมพันโดยการทำมาหากินในชั้น B1 นี้นะครับผมนักสู้เหล่านี้กลายเป็นหน่วยที่ทรงพลังหน่วยที่ตอนนี้รู้จักกันในบามันว่าแข็งแกร่งที่สุดของแก๊งเรานะครับหลังจากที่ตัวของดาเคนอธิบายเสร็จนะครับผมตัวของใครบางคนเนี่ยก็เดินลงมาแล้วก็บอกว่าพอได้แล้วปิดกล้องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ตะโกนกลับมาอีกว่าการแข่งขันวันนี้จบลงแล้วนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นเซนจูพอหลังจากนั้นนะครับดาเคนเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าและในแก๊งอันทรงพลังนี้บุคคลที่แข็งแกร่งนำทีมและหลังจากนั้นนะครับลูกน้องเนี่ยก็ตะโกนเรียกกันใหญ่เลยนะครับผมลูกน้องเนี่ยก็คาวารากิเซนจูเซนจูนะครับเซนจูก็ถอด hood ออกเพราะตะกี้ยังไม่ถอด hood ไงก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยเซนจูก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าบัดนี้เรามาเริ่มการประชุมใหญ่ของแก๊งบามันกันเถอะและต่อมานะครับลูกน้องก็ยังตะโกนเรียกอยู่นะครับว่าเซนจูเซนจูอยู่นั่นแหละโคตรหนวกหูเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับตัวของเซนจูเนี่ยก็ได้ยกมือขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็เลยได้นึกในใจว่ากองเชียร์หยุดแล้วอะและต่อมานะครับเซนจูก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าเปิดตัวสมาชิกคนใหม่ ทุกคนมองมาข้างหน้าฮานากากิทาเคมิจิพอหลังจากที่เสนอชื่อของตัวพระเอกนะครับผมเซนจูเนี่ยก็เล่าประวัติการเป็นมาของพระเอกว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับซึ่งลูกน้องในละแวกนั้นเนี่ยพอได้ยินเซนจูพูดว่าให้มองไปนะครับผมก็เห็นทาเคมิจิยืนอยู่ตรงกลางเลยนะแล้วก็เขาเนี่ยก็เลยได้พูดประวัติว่าเหตุการณ์3สิงหาฮาโลวีนเลือดการต่อสู้ในวันคริสต์มาสกับแบ็กดากอนรุ่นที่ 10 อย่างไทจู แล้วก็สุดท้ายแกนนำเหตุการณ์คันโตนะครับผมซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอกับแก๊งเทนจิกุนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับแล้วก็เป็นผู้นำคนสุดท้ายของแก๊งแบ็กดากอนนั่นก็คือแบ็กดากอนรุ่นที่ 11 นะครับและหลังจากนั้นนะครับตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็เดินมาถึงต่อหน้าเซนจูนะครับผมและเซนจูเนี่ยก็เลยได้พูดว่าใส่นี่สิฮานากากิจากนี้ไปนี่จะเป็นเครื่องแบบของนายยินดีต้อนรับสู่บามันฮานากากิทาเคมิจิหลังจากนั้นนะครับตัวของเซนจูเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าถึงเวลาแล้ววันที่14กรกฎาคมเราจะต่อสู้กับแก๊งคันโตมันจิไคและก็แก๊งโลคุฮาระทันไดมาเริ่มศึกสามเทพกันเถอะนะครับผมตัวของเซนจูก็ประกาศก้าวเลยว่าเริ่มสงครามนะครับผมหลังจากที่เซนจูพูดจบลูกน้องในละแวกนั้นนะครับผมก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเฮกันเลยนะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ทาเคมิจิใส่ชุดแล้วเรียบร้อยนะครับใส่เครื่องแบบแล้วนะครับผมแล้วก็ได้นึกในใจนะครับว่าในที่สุดเราก็จะได้เจอกับไมกี้คุงแล้วและภาพก็ตัดไปที่ทาเคโอมิแล้วก็ดาเคนที่กำลังเฝ้ามองอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของทาเคมิจิก็เหมือนกับจะกลับบ้านไปแล้วก็นั่งเฝ้าดูชุดนะครับผมในขณะที่เฝ้าดูชุดเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าคาวารากิเซนจูก่อนหน้านี้ต้องเป็นอีกคนนึงแน่ๆเซนจูค่อนข้างที่จะเป็นเด็กในวันนั้นซึ่งต้องขออธิบายว่าในวันนั้นก็คือวันที่เขาเนี่ยไปเที่ยวไปช้อปปิ้งกันนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อขึ้นมานะครับว่าฉันสงสัยว่าเซนจูคิดอะไรอยู่นะครับผมต่อมาเนี่ยภาพก็ตัดไปทางทาเคมิจิเหมือนว่าจะมีใครเรียกเขาและพอเขาเดินออกมาตรงระเบียงนะครับก็เป็นเซนจูนะครับทาเคมิจิเนี่ยถึงกับคิดในใจเลยนะครับว่าเซนจูมาทำอะไรเนี่ยและหลังจากนั้นนะครับเซนจูก็เลยได้พูดต่อไปเลยนะครับว่า ออกไปเดทกันเถอะทาเคมิจินะครับผมและคำบรรยายสุดท้ายของมังงะตอนนี้นะครับเขาได้บรรยายว่าศึกสามเทพใกล้เข้ามาแล้วแล้วในสัปดาห์หน้าเซนจูผู้ซึ่งทิ้งทาเคมิจิได้ด้วยความประทับใจกับการแถลงการที่แข็งแกร่งทันใดนั้นก็เชิญทาเคมิจิเนี่ยออกเดทนั่นเองนะครับผมก็ถ้าจะอธิบายเพื่อนๆเข้าใจนะครับผมก็ประมาณว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเซนจูเปิดตัวของทาเคมิจิเนี่ยได้แบบว่าดูแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ดูแบบเข้มขรึมมากๆและสุดท้ายเนี่ยก็มาชวนออกเดทกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของมังงะตอนที่ 218 ของโตเกียว รีเวนเจอร์นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าแปลผิดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.